เอาก็หันหน้าไปทั่ว
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องน้อยโคราชบ้านเองนะคะ วันนี้จะมาจับแมงกันค่ะ
ครับ นี่ครับสมาชิกในรถพบปฏิจะมาเบิ่งหมอลำนะครับนี่ <laughs>
มาดูอยู่
มาแต่5 โมงกว่านี่มาจับจองพื้นที่เลยครับนี่ป่าซัก เดี๋ยวไปรอชมผลงานอีกจะแป๊บนึงนะครับนี่รอมันมืดมันออกประมาณสัก20 นาทีนี่นะครับด้วยสมาชิกนะมีศาสตร์มีเสียบ้างนี่ <laughs> ไอโอ้หนุนนะ ได้แล้วขึ้นแล้ว
ไปเลย
โอ้ตัวแรกกันนี่จกอะไรเนี่ยนี่จกอันนี้รูดินโอ้
เดี๋ยว
<laughs> มันกำลังจะขึ้นนี่ขึ้นอยู่ด้วยนี่ โอ้ จับจองพื้นที่ในการหานะครับวันนี้มาเด็กหน่อยก็มาสนุกไป ได้ไม่ได้ก็ม่วนครับ โอ้ตัวแรกแหกหมานได้นี่ครับนี่ ไหนจกดูได้ไหม เริ่มมืดแล้วครับพี่น้องนี่เปิดไฟแล้วนี่ นี่นะครับ เตรียมจับจองพื้นที่กันนะครับเขาว่าทางบนมันหลายก็ไม่รู้ก็มัน
มันขึ้นป่านะคะ
คนหลายอยู่เดี๋ยววันนี้
ทุกคนก็มาจับจองพื้นที่กันหมด ยายจุดเอาเนี่ยอันนั้น อ๋อนั่นไงตัวยังไงเลย อะไร มันเป็นนกนั่นแหละมันเป็นนก โอ้โห ตอนนี้นะคะ มีแสงไฟเวทีเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะหลายเวทีเลยนะคะ
ก็น้อยเลยลูก ก็น้ำจริงไม่เลย ครับ ต้องตีเอา มาแล้วครับ โอ้โหหมุนยินอ่อมพิษเลยเวียดนามเลยนี่ ครับไฟ <coughs> เสียงสนุกสนานเป็นป่าเลยครับมวน ผลงานลูกสาว โอ้พอได้อยู่ครับเนี่ย
โอ้ย ตบ
<laughs>
ได้ครึ่งขวดคือกันจ้า แพ้ตุดขวด บินเข้ามาหาหลายตัวแล้วก็หาย
โอ้คนหลายครับพบกันมาเบิ่งหมอลำพี่น้องเลย
แสบตา เวียนหัวหมดเลย
นวลดู อ้าวแม่นุ่นมะม่วงตัวนี้แม่นี่ โอ้เยี่ยมโชว์
นาง มึงก้มลงไปนู่นน่ะ
นายฟิต โอ้แม่นุ่นมะม่วงเขียวด้วยนี่นี่
นี่มาทางใหญ่นี่น่ะกงหน้านี่
แม่นุ่นบ่ได้อะซอยอันมะม่วงเลยครับนี่
นู่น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 ไปกับพี่
ขายบ่นี่ตัวละบาทบักละ เอาตัวละ2 บาท2 บาทขายบ่
5 บาท
โอ้ย5 บาทคือขายแพงเถอะ ป๊าดผมมีแต่คนมันๆแท้บัดนี้มีดูสวย <laughs> ขนาดยินอยู่กับทางเออด้วย
อ้าวคือไม่ได้นะ
รองเท้า
ต้อง
รองเท้าล่ะไปเอารองเท้าตัวเองเอ็มไปเถอะไปเถอะรองเท้าใส่ถุงเลย
นี่นะครับสมาชิก
ให้หน่อยพ่อ
มายายถือให้
เจ็บปืนเจ็บหนึ่ง
มายายถือให้เดี๋ยวยางมันติด
ไปนี่ครับละออกแล้วครับ15 นาทีก็หมดแล้วนี่
อยากคนขวานเข้ามาเป็นของโดนแม่
ดูสมาชิกไหนไหนไหนได้มากไหมดูเอาซองครับนี่ผลงานวันนี้ครับนี่ทีมงานปลาลูกคอกหน่อย <laughs> เอาพ่อได้ไปทอดกันครับพ่อละ10-20 ตัวครับนี่ ซันนี่ก็ถือว่า ได้หลายอยู่ครับนี่ เพราะว่าคนมันมากวันนี้ไฟแม่ เดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามซับตะไคร้พร้อมครับ <laughs> เดี๋ยวมีคลิปต่อไปเดี๋ยวผมลงไปเรื่อยๆครับครับผมอ้าวเด็กๆอ้าวสวัสดีครับเดี๋ยว
สวัสดีครับบ๊ายบาย